ด้วยลำแข้งของตำรวจสภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรียืนสู้กับเศรษฐกิจยามนี้กันอย่างไรนะคะ คุณคำรณรายงานค่ะ
วันนี้ขอนำทุกท่านมาที่
สภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
สวัสดีครับ
เกิดเป็นตำรวจเจ็บปวดหัวใจ เสรีเขาใช้ไปอยู่จังหวัดชายแดน ต่อสู้โจรใต้ชมยงมันไกลเหลือแสน แต่เพื่อดินแดนตำรวจไทยก็ใช่จะกลัว
Everywhere in ท่าช้าง is very beautiful.
Police of ท่าช้าง
Police สภอท่าช้างต้อง learn English เพื่อ speak กับ tourist แต่สิ่งที่เข้ามาเยือนตำรวจที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว คือหนี้สินกับความยากจน ผู้กำกับจึงให้ตำรวจทำโครงการเลี้ยงนก เลี้ยงวัว เลี้ยงปลา ทำสวนเสริมรายได้แบบพอเพียง
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รายได้ส่วนนี้มาเสริมในครอบครัว ก็ทำให้ความเป็นอยู่เขาดีขึ้น แล้วสามารถเอาส่วนนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ในความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ช่วงชอบไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดานะ <laughs> จะบอกให้
แม้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบตำรวจนะคะ แต่คนที่นี่เขารักตำรวจค่ะ เป็นอะไรกับตำรวจคะ
เป็นภรรยาค่ะ
อืมนี่ต้องรักมากเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นอะไรกับตำรวจคะ
เป็นหลานตำรวจค่ะ
อืมเห็นไหมสายสัมพันธ์เขามีอยู่นะคะ
ด้วยลำแข้งของตำรวจสิงห์บุรีที่สภอท่าช้าง ไม่อ้างว้าง อย่างนี้อย่างนี้ไง
โปเช
โดนใจ
โปเช โปเช
โดนใจ โดนใจ
โอ้ตำรวจไทยทำสุดหัวใจทำดีมิใช่ทำชั่ว เพื่อแผ่นดินไทยสังคมไทยตำรวจไม่กลัว ต่อสู้โจรชั่วไม่เคยกลัวถึงตัวจะตาย ขอเพียง